สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผม Mackyeiei นะครับวันนี้พวกเราจะมาทำห่อหมกกับไข่ตุ๋นกันนะครับ โดยที่วันนี้ครับเราอยู่ที่บ้านของผมนะครับ และผมชวนเพื่อนผมมาครับ และผมมีตากล้องนะครับ จะเป็นพอลนะครับ เพื่อนอันแสนดีของผมเข้ามาในกล้องสิพอล <laughs> เย้
โดยสำหรับวันนี้พวกเราก็จะมาทำห่อหมกนะครับด้วยวัตถุดิบก็จะมีเนื้อไก่สับ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำกะทิ พริกแกง แป้งข้าวโพด ใบมะกรูด ไข่ไก่ และกะหล่ำปี
โดยที่ส่วนแรกนะครับของการทำนะครับ เราจะต้องทำการล้างผักก่อนนะครับ และหลังจากที่เราล้างใบมะกรูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องเอากระหล่ำนะครับ เอามาแกะให้มันเป็นใบๆก่อนแล้วเราถึงจะล้างได้นะครับ โดยที่ถ้าเราก็จะแกะออกมาประมาณสัก2-3ใบนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้น เราก็จะเอามาล้าง โอเค และนี่นะครับก็จะเป็นกระหล่ำปีที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ
เราก็จะไปลวกกัน
แล้วเราก็ต้องเอาไปลวก และเราตอนนี้เรานะครับ เราก็จะมาทำเป็นตัวส่วนผสมของตัวชื่อว่าอะไรนะห่อหมกนะครับ แล้วก็เอาไข่มาต่อกัน
มือเดียว
เฮ้ยแต่กะทิ1/2ถ้วยตวงนะครับเทเข้าไป
มันต้อง
น้ำพริกแกงนะครับ1/2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะครับ
หมุนคน
น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะนะครับ และต่อไปนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องตีมันให้เข้ากันนะครับ
ทำไมต้องจำเป็น จริง
เนื้อไก่บดนะครับ
ในนี้เราก็จะเอา
300 กรัม
ใบมะกรูดมา
แล้วก็ใบมะกรูด2ใบนะครับ
เอาจริงมัน
ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็ก
อันนี้กลัวหวานนิ้วเหรอ
ๆแล้วเราก็จะเทใบมะกรูดที่หั่นแล้วนะครับเข้าไปครับ
กวนนิดหน่อยกวนนิดหน่อย
แม่ใหญ่หน่อยเดี๋ยวมีผักมีผักเอ้ยมึงอย่างมึงอย่างโง่
มาเดี๋ยวเรากวนต่อเองกวนให้ละเอียดเลย
และหลังจากนี้นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องเอากระหล่ำปีออกไปลวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปที่ครัวหลังบ้านของเรา
เดี๋ยวมัน
และนี่นะครับก็จะเป็นกระหล่ำนะครับ หลังจากที่เราได้ต้มมันเสร็จแล้วนะครับ เราได้ทำการ ลวกเราก็ลวกมันเสร็จแล้วครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับจะเขียวๆนะ
ไป
แล้วเราก็จะต้องทำการเอากระหล่ำที่เรียกว่าอะไรลวกแล้วนะครับ เอามาทำจัดจานนะครับทำให้มันเป็นรอบๆชามของเรานะครับ
แล้วก็เทนี้ใส่
แล้วเราก็เท
ไอ้แม็กมันหล่น
โอเค
โปรแกรม
เราก็ทำการเอาไทยเราเอาห่อหมกนะครับ ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ปิดฝา
Fast forward
เราแค่จำเป็นจะต้องรอนะครับรอประมาณสัก20 นาทีครับ และระหว่างนี้นะครับ เราก็จะไปทำไข่ตุ๋นรอครับ
เอาไข่เพิ่ม
และนี่นะครับก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะครับเราใช้ไข่ไก่4ฟอง
เปียกอยู่ด้วยเมื่อกี้
และนี่นะครับก็จะเป็น finishing product นะครับ ก็จะมีไข่ตุ๋นนะครับ จะมีแบบชามเล็กแล้วก็ชามใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีห่อหมกนะครับ เดี๋ยวเลื่อนเข้าไป นี่นะครับก็จะเป็นห่อหมกนะครับ จะพันด้วยกะหล่ำปีนะครับ และไส้ตรงกลางก็จะเป็นส่วนผสมนะครับ และเราผมจะเป็นจะต้องขอบคุณเพื่อนๆของผมนะครับ ที่มาช่วยผมทำอาหารในครั้งนี้ครับ ก็จะมีพอนะครับที่กำลังถ่ายตอนนี้ มีเอเดน เคน ยูจิ แล้วก็เฟนะครับ นี่คือเพื่อนทั้งหมดของผมนะครับ และ
มีน้อยจัง
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ